อ๋อพอแล้วป๊าป๊า
ไม่พออ่า
ขอเกลี่ยให้เท่าเท่ากัน
อ่าเป็นไงอะ
มองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
เฮ้ยมันเยอะไปเปล่า พอแล้วโอ้น้ำตาไหล
คนเหรอ ไหน
ขึ้นมากเลย อะไรกันคะเนี่ย
ปั้นปั้นสาหร่ายค่ะโอนิกิริโอนิกิริ
อะไรครับอ๋อว่า เพลงนี้เพลงนี้ใครรู้จักมั้ยนะคุกกี้อะไรนะ
คุกกี้เสียงทาย
ของ B B N N สี่แปดสี่เก้าอะไรนะ
บีเอ็นเคตัว โอ้บีเอ็น
บี เอ็น เค
เค สี่สิบแปดค่ะ
อ๋อ บี เอ็นเค สี่สิบแปด นะกำลังดังมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราก็เลยยังไงฮะมีเกมอ่ะ
มีเกมสนุกสนุกนะคะล้อเลียนกับเพลงคุกกี้เสี่ยงทายนั่นก็คือเกมคุกกี้เสี่ยงทายเสี่ยงดวง
อ่า คุกกี้เสียงทายเสียงดว งเย้ ใครอยากเล่นบ้าง
หนู
หนู อ่ะเดี๋ยวเล่ากติกากันนิดนึงค่ะ อ่าเราก็จะมีคุกกี้นะฮะนี่เป็นคุกคุกกี้อ่ะ
คุกกี้คุกกี้
คุกกี้ไม่ใช่ฮะ คุกคุกกี้นะฮะคุกกี้ตัวนี้เนี่ยเป็นคุกกี้เสี่ยงทายเสี่ยงดวงนะฮะหมายถึงว่า
เสี่ยงทายก่อนค่ะอันนี้เสี่ยงทายนะคะใช่ค่ะ
อันนี้เสี่ยงทายค่ะอ่ะเสี่ยงทายก็คือภายใต้สมมุติว่าเลือกชิ้นนี้นะคะก็จะมีแผ่นกระดาษซึ่งจะเป็นโจทย์ไว้
ใช่
ก็จะคือเอาคุกกี้เนี่ยฮะ
ไปกินกับอะไรก็ได้
กินกับอะไรก็ได้ตรงนี้ซึ่งเราก็ไม่รู้นะนอกจากเอ่อจับฉลากว่ากินกับอะไรแล้วเนี่ยเรายังมีอีกกระป๋องหนึ่งซึ่ง
นะคะ เสี่ยงทายแล้ว
เอาไว้ทายว่าใครจะเป็นคนกิน
ใครจะโดน ซึ่งคนที่จับเนี่ยตรงนี้จะมีสามใบก็คือเป็นของโดนตัวเองสามใบแล้วก็จะมีโดนตรงข้ามโดนข้างๆโดนข้างซ้ายนะคะด้านขวานะคะดังนั้นจับโจทย์ขึ้นมาไม่ได้กินเลยนะคะต้องลุ้นอีกแต่ว่าตัวเองก็มีโอกาสครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว
ทางขวาอะไร ใช่ค่ะ อ่ะโอเค
อ่ะเริ่มเลยไหม
ให้หนู
เริ่มเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
หนูก่อน
ใจเย็นใจเย็นก่อน
อ่ะ
ป๊าป๊าก่อนป๊าป๊าหนู
อ่ะ เริ่มเลย
กายหนู
อ่ะใครจะเริ่มก่อนคะยกมือขึ้นอ่ะกายจะเริ่มก่อนจับหนึ่งชิ้นเนี่ย
ป๊า
อ่ะจับแล้วกินเข้าไปด้วยค่ะอ่ะ
กินก่อนกินก่อนกินก่อน
อ่าคุกกี้เสี่ยงทาย
กินก่อน
อ่ะมาอ่านกันนะคะโจทย์แรกได้แก
มัน่น่าตื่นเต้นก็ตรงนี้แหละ ซีซาร์ได้ยินแบบนี้แล้วยัง แล้วคงคงจะนึกออก
คงจะนึกออกค่ะ
คุกกี้ชิ้นนี้จะเหมาะกับคนชอบกินเผ็ดๆเพราะต้องกินคุกกี้ผสมพริกป่น
โอ้ย
กายต้องกินกับพริก
เดี๋ยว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 ยังไม่ใช่
และแต่ก็ต้องไปเสี่ยงดวงนะว่าใครจะโดน
อ่าเดี๋ยวอ่ะกายมาจับค่ะมีของตัวเองสามชิ้นของคนอื่น
สามชิ้น
สามชิ้นอ่ะเปิดค่ะ
ไม่ไม่ใช่ของตัวเองของคนที่นับ และเลข อันนี้นะของคนที่นับเลขห้า เริ่มนับจากคนด้านขวา
โอเคอ่าเริ่มจากมามะ
หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างขวาของกายคือหมาม่าหมาม่าก็หนึ่ง
อ่า หนึ่งสอง
สามสี่
เย้ แม่แอนโดนเย้ อ่ะมา
มาม่าชอบกินเผ็ด
กินเลยกินเลย
ผมไม่ชอบกินเผ็ดแต่ว่าไม่ต้องกินแบบนี้ก็ได้นะ
กินเลยกินเลยกินเลย อันนี้โอริโอเขาจ่ายเราไหมคะ
ไม่ได้จ่ายค่ะ
อ๋อไม่จ่ายนะฮะโอเค
ทั้งหมดนี้เราซื้อเองหมดเลยค่ะ
โอเคค่ะอ่า
อันนี้นะคะเดี๋ยวไออันที่เสี่ยงก็คือจะเก็บเข้าหย่อนเข้าไปเหมือนเดิมมีแค่คำทำนายนะคะที่ออกมาข้างนอก
อ่าเก็บเข้าที่เดิมนะฮะอ่า อ่า มาค่ะเดี๋ยวป๊าเป็นคนใส่เอง
ป๊าป๊า มาม่าว่ามาม่าเอาน้ำขึ้นมาแวบๆมาน้ำไปไหน
ป๊าจะใส่เอง เออ ไม่ต้องน้ำแล้วค่ะเป็นผู้ใหญ่สตรองค่ะ
โอ้ย
ใส่พริกเถอะ
<laughs> ต้องอ้า
เอาใส่กับครีมนะ
มาม่ากะอ้า
ใส่กับครีมนะ
มันโหดมากเลยอะ
แม่ คุกกี้กินกับเผ็ดๆจะเป็นไง
เต้นเต้นเต้น
อ่าเอาน้ำมารอก่อน
โอ้
โอ้ยพอแล้วป๊าป๊า
ไม่พออ่า
พอแล้ว ขอเกลี่ยให้เท่าเท่ากัน
อ่าเอาละค่ะคุกกี้กินเลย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 โอ้โหเผ็ดมากเลย
ยัง
ยังอ่อนกินเลยกินเลยกินเลย
มันจะได้ตอนไหน
โอ้โอ้แข็งแข็งเป็นไงครับ หวานอ่ะเผ็ดไหม
หน้าแดงเลย
กินให้หมดชิ้นเลยกินให้หมดชิ้นเร็ว
หน้าแดงเลย
หมดชิ้นเลยหมดชิ้นเลย
ป๊าป๊าหนูบอกไว้ก่อนนะวาซาบิ หนู
ไม่ไม่มีต่อรองนั่งลงนั่งลง
หนูเกลียดวาซาบิมากถ้าเกิดหนูจับได้วาซาบิป๊าป๊าต้องบีบให้ในโอริโอนิดเดียว
นั่นแหละ เอ้ยไม่ได้ต้องเยอะเยอะค่ะอ่ะ
เยอะๆ
โดนไปแล้วค่ะคนแรกตาต่อไปหมอมาจับค่ะอ่า
อืม
เออจะพูดอะไร มันเป็นไงรสชาติไหนบอกความรู้สึกหน่อยฮะ
มันมันทุเรศอ่ะ
เอาละค่ะอันต่อไปเริ่มอ่ากินคุกกี้เสี่ยงทายอ่ะเออ
อ่ะป๊าป๊าอ่านดิ
อ่าอ่านอ่านอ่าน
มาได้กินแล้วสตรอเบอรี่
เอาละค่ะโจทย์ต่อไปที่สองนะฮะว้าวว่าจะโชคดีก็คงดีว่าจะโชคร้ายก็คงช่วยไม่ได้คุกกี้ชิ้นนี้กินกับนมข้นหวานรสอะไรก็ได้ แต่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 ต้องไปเสี่ยงดวงชั้นที่สอง
มามาจับได้หนูจับได้หนู
ชั้นที่หนึ่ง เสี่ยงว่าใครเป็นคนบีบชั้นที่สองใครเสี่ยงว่าใครเป็นคนกินค่ะแต่ว่ามีคน
คนนึงบีบคนนึงกินอันนี้คนบีบก่อน
คนบีบคนหนึ่งกินนะ อ่าคนบีบอ่ะอ่ะ
คน
คนบีบ
คนบีบ
บีบป๊าป๊าคนบีบต้องป๊าป๊า
นับสามจากเริ่มจากคนซ้ายอ้าวนับที่หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งสอง
อ่าป้าเป็นคนบีบใช่ไหมหรือคนกิน
ถูกแล้วนี่ไงหนึ่งสอง
อ่าเป็นคนบีบป้าเป็นคนบีบอ่ะจับอีกอันหนึ่ง
จับได้หนูจับได้หนูจับได้หนูจับ
ใครเป็นคนกิน หนูอยากได้กินเหรอ
ตัวเองกิน
อ่ะกินอ่ะกิน มา ให้ป๊าป๊าเป็นคนบีบอ่ะโอ้ดีจังอ่ะมาเลยอ่ะ
เมื่อกี้ไอ้อันแรกใส่คืนไปยัง
ใส่กินไปแล้วใส่ไปเลย
อืม จะอ้วนตายก็งานเนี้ย
วันนี้อ้วนตาย อ่ามาเลย
เฮ้ยเลือกอะไรก็ได้
ไม่ก็เลือกอะไรก็ได้ทำไมอ่ะ
ฉันเป็นคนเลือกไง
ฉันเป็นคนเลือกดิเออ
มามาต้องเลือกมามาเป็นคนจับ
เอาเหรอมามาเลือกเหรอ
บิยังเปิดไอ้นี่ยัง
อ่ายังไม่ได้เปิด
มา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 ช็อกโกแลตเลย
ทีพอตนะคะทีพอตเขามีเพิ่งมีรสขายของนิดนึง
มาใครของนะ
เขาเพิ่งมีรสช็อกโกแลตออกมาใหม่นะคะถ้าใครไปกินได้นะคะเป็นนมข้นหวานรสช็อกโกแลตที่มาจากนมโคสดแท้
โอ้นี่ อย่างกับสปอนเซอร์เลยฮะสปอนเหรอฮะ
ๆไม่ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ อ่า
มามาไม่ชอบกินหวาน
ทีพอต ทีพอตดูอยู่ก็ช่วยสปอนเซอร์เราด้วยนะคะอ่า
อืม
แต่มาชอบกินเผ็ด
อ่าคราวนี้พอมาม้าวันนี้อ้วนแน่เลยกินอย่างเดียว
นี่สามชิ้นแล้วเนี่ย
เออแต่นี่อร่อยนะไม่เป็นไรหรอกอืม
เอาทองกินละอันนี้สบาย
อ่ากินไปเลยสบายหวาน เข้าใจว่าไอ้ครีมโอริโอมันคงจืดไปเลยอ่ะเจอนมข้นหวานอย่างเงี้ย
อืมอร่อย
อร่อยนะเติม
อืม
ไม่ป้าเป็นคนบีบไง
พอแล้ว
เอาบีบใส่ปากอีกไง เอาพอแล้ว ตาที่สามใช่ไหมคะอ่า อ๋อมาอ่านอืม คุกกาคุกกี้เสียงรวง
จ้า โชคจะช่วยหรือไม่ช่วยก็ต้องกินคุกกี้กับวาซาบิ แต่อย่าลืมถ้าโชคถ้าโชคดีคนอื่นได้กินแทนโชคไม่ดีกินเองนะจ๊ะไปเสี่ยงด้วยกัน
ต้องเป็นใครสักคนแน่นอน
ขอจะเป็นหนู
ต้องเป็นเกสแน่นอนเกสไม่ชอบกินวาซาบิใช่ไหมเมื่อกี้บอก
อืม
ไม่ชอบกินแค่แค่กินปลาแซลมอนแต่ว่า
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ตัวเอง
ตัวเอง เกสช่วยป๊าป๋าหน่อยสิ
มาม่าบีบให้เอง
ไม่ ไม่เอาป๊าป๊าหนูกินวาซาบิแล้วหนูจะอ้วกอ่ะขนาดกินกับปลา
โอ้ตายแล้ว
มาม่า
แซลมอนของพี่หนูข้าวห้นูยังไม่เอาเลยอ่ะ
โอ เกลือที่ไหนเราวาซาบิครับอืม
นี่วาซาบิอยู่นี่
อืม
นี่นะเราอุตส่าห์นะ
ใครไม่รู้จักวาซาบิอ่ะ
อุตส่าห์อะไรรู้ปะเมื่อกี้ไปกินกลางวันหาวาซาบินั่นไปกินอาหารญี่ปุ่น
หนูอ่ะเป็นคนทำหนูเป็นคนตื้อมาม่าจะกิน
อันนี้มันแตกอ่ะ
กิน
เฮ้ยมีน้ำลายผสมด้วยไม่เอาแล้วไม่กินแล้วให้แอนกินฮะ
ไม่มี
เฮ้ยขอร้องอย่าเยอะไม่เยอะ
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะเธอไม่รู้บ้างเลย
เฮ้ยมันเยอะไปเปล่า
เห็นไหมที่ป๊าป๊าบอกจะบีบให้หนูเยอะๆถ้าก่อนหนูได้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว อ่ะกินไป เอาไหม
ป๊าก็บอกแล้วไงว่าหนูกินวาซาบิแล้วหนูจะอ้วน
โอ้ คือวาซาบิอ่ะกินกับปลามันก็โอเคนะกินอาหารญี่ปุ่นนะแต่นี่เนี่ย
ไม่
ช่วยหน่อยดิ
ไม่มีโชยุด้วย ฉันละขำ หายใจเข้าไปลึกๆหายใจเข้าไปลึกๆ
อืม
พ่นพ่นพ่นออกมา
โอ้น้ำลายไหล
ไหน
ขึ้นมากเลย โอ้ตายตายตาย ใครบุกที่เกมนี้เนี่ยโอ้
ตัวเองแหละ
โอ้
คือต้องหายใจทางปาก
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย